ดีๆเด้อดีๆเด้อ คอยลงเด้อเด็กหน่อยเสือดำอย่าดื้อเด้อ นั่นนั่นบอกแล้วว่าอย่าดื้อ
ยิ่งยิ่งยิ่งตัวใหญ่ยิ่งต้านยากนะเนี่ย
เอามา เอาเบิ้งเอาลุงเอา
แล้ว
นานแล้วไหล ไหลบ่อยู่ ไหลเสย แม่นบ่
มันมีหินนี่เกาะอยู่ไหม
แม่นบ่
แต่มันหมื่น
อย่าไปพุ่นเด้อลูกมันไหลไปมันบ่มีไผจับเด้อ
ดูแล้วเขาแค่ถ่ายหู
เออ ว่ายต้านน้ำว่ายต้านน้ำ เหรอก้อนหินเยอะเลยบอกข้างล่างอ่ะ เออ
มันบ่เลิกด้วยน้ำ
ก้นเปื้อนเลย <laughs> ก้นเปื้อนเลย ไปแล้ว บอยไปน้ำคุ้ม อ่าน้ำคุ้มเด็กหน่อย ไปโดดน้ำทวนน้ำไปโดดไปโดดเล่นน้ำไปเล่นน้ำทวนน้ำ
ไต่เสือกไปเลยสิ ว่ายทวน